ย่าก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่ผมยาม Securitus นะ ในช่วงข้อมูล WARNO ประจำสัปดาห์กันเช่นเคยนะ วันนี้เราจะมาอยู่กับ unit ในแถบ Recon กันบ้างอ่านั่นคือ LRS นะ Long Range Scout หน่วยลาดตระเวนพิสัยไกล ในด้านประวัติความเป็นมาหน่วย LRS จริงๆเนี่ยจะใช้ชื่อว่า LRRP Long Range Reconnaissance Patrol อ่าแต่ผมจะขอเรียกว่า LRS ตามในเกมแล้วกัน โดยหน่วย LRS ทั้งหมดน่ะจะสังกัดอยู่กับกรมทหารราบที่ เจ็ดสิบห้า ที่ถูกจัดตั้งขึ้นมาในปี หนึ่งเก้าหกเก้า ในช่วงสงครามเวียดนาม และหลังจากที่อเมริกาถอนตัวจากเวียดนามแล้ว พวกเขาก็ถูกส่งกลับไปรวมกับกรมเรนเจอร์ที่ เจ็ดสิบห้า ซึ่งหลังจากจุดนี้ผมก็ไม่ทราบว่าหน่วย LRS ทั้งหมดเนี่ยประจำการอยู่ไหนบ้าง จึงจะขอข้ามมาช่วงไทม์ไลน์ในเกมเลย จากในเกม LRS นั้นน่าจะถูกส่งไปเป็นหน่วยย่อยไปสนับสนุนกองพลต่างๆของอเมริกา เพื่อช่วยเหลือด้านข่าวกรองและทำลายเป้าหมายหลังแนวหากมีโอกาสทำให้ทุกกองพลของอเมริกาในเกมมีหน่วย LRS ให้ใช้ ในด้านของอาวุธที่ LRS ในเกมใช้นั้นประกอบไปด้วย คา สิบห้า หรือที่เรารู้จักกันดีในนามโคคอมมานโด เป็นปืนหลัก ปืนกลประจำหน่วยนั้นเป็น เอ็ม สองสี่เก้า หรืออีกชื่อหนึ่งคือมินิมิ สุดท้ายอาวุธต่อต้านยานเกราะประจำหน่วย เอ็ม เจ็ดสิบสอง Light Anti-Tank Weapon หรือ เอ็ม เจ็ดสิบสอง รอ อีกทั้งยังมีอุปกรณ์เสริมเป็นเรดาร์ตรวจการภาคพื้นแบบพกพา พี พี เอส ห้า บี ด้านข้อมูลในเกม LRS นั้นเป็นรถพิเศษ Recon ราคา เจ็ดสิบ หน่วย มีให้ใช้ในกองพลยานเกราะที่ สาม กองพลทหารราบที่ แปด และกองพลพลร่มที่ แปดสิบสอง ในด้านของพาหนะที่ LRS ใช้จะมีอยู่ สอง คัน นั่นคือ เอ็ม เก้าเก้าแปด Humvee ราคา ยี่สิบ หน่วย และ ยู เอช หกสิบ เอ Black Hawk ราคา เจ็ดสิบ หน่วย ซึ่งทั้งสองนี้สามารถขายทิ้งได้หลังจากที่ส่ง LRS ประจำที่แล้ว ในด้านของ status ประจำหน่วย LRS นั้นจะมีคนในหน่วย หก คน ระดับการมองเห็นอยู่ในระดับ Very Good เมื่อรวมกับ trait ติดตัวจะกลายเป็น Exceptional เมื่ออยู่กับที่ และการพรางตัวจะอยู่ในระดับ Exceptional ต่อมาจะเป็นเรื่อง trait ของ LRS LRS นั้นจะมี trait พิเศษอยู่ สี่ อย่าง อันแรกจะเป็น trait Recon ทำให้ deploy ตอนเริ่มเกมได้ไกลจากจุดเกิดปกติ สองจุดสี่ กิโล อันที่ สอง trait Special Force จะทำให้ unit วิ่งเร็วขึ้น โดนยิงกดหัวยากขึ้น และสู้ได้ดีขึ้น อันที่ สาม จะเป็น trait Shock ทำให้ unit เมื่อสู้ระยะประชิดจะทำ damage ได้ดีขึ้น อันสุดท้ายคือ trait GSR หรือเรดาร์ตรวจการภาคพื้น ทำให้เมื่อ unit ยืนอยู่นิ่ง จะเพิ่มค่าระดับการมองเห็นขึ้น หนึ่ง ระดับ ด้านอาวุธ LRS จะติดอาวุธ สาม ช่อง ประกอบไปด้วย ช่องแรกอาวุธหลักเป็น SMG Colt Commando สี่ กระบอก ค่า HE อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด หน่วยต่อชุดยิง ความแม่น หกสิบเปอร์เซ็นต์ขณะอยู่นิ่ง และ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ขณะเคลื่อนที่ ระยะยิงภาคพื้นอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า เมตร และยิงเฮลิคอปเตอร์ได้ในระยะ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร อาวุธช่อง สอง เป็น LMG เอ็ม สองสี่เก้า สอง กระบอก ค่า HE อยู่ที่ ศูนย์จุดสองสอง ต่อชุดยิง ความแม่น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ขณะอยู่นิ่ง และ สิบเปอร์เซ็นต์ขณะเคลื่อนที่ ระยะยิงภาคพื้นอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ เมตร และยิงฮอได้ในระยะ ห้าร้อยยี่สิบห้า เมตร เนื่องจากเป็น LMG หากอยู่ใกล้เกินไปจะยิงไม่ได้ สุดท้ายอาวุธต่อต้านยานเกราะประจำหน่วย เอ็ม เจ็ดสิบสอง รอ มีกระสุน สี่ นัด ค่าเจาะ สิบสาม หน่วย เป็น damage hit ระยะยิง หกร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร ความแม่น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการยิง ยี่สิบ นัดต่อนาที โดยรวม LRS นั้นเป็น recon รถพิเศษ ที่เอาไว้สอดส่องการเคลื่อนไหวของศัตรูเป็นหลัก ต้องขอขอบคุณเทจ จี เอส อาร์ ที่ทำให้ระดับการมองเห็นเท่ากับรถที่ติดเรดาร์ในขณะที่ค่าการพรางตัวอยู่ในระดับทหาร recon ทั่วไป ในด้านการต่อสู้ LRS นั้นไม่ได้เด่นอะไรมากนัก แค่พอจะไล่ตี recon ธรรมดาและทหารราบธรรมดาของอีกฝ่ายได้ และพอที่จะกำจัดยานเกราะหรือรถถังที่เปิดข้างด้วยล้อได้ แต่ตามที่กล่าวมาข้างต้น LRS นั้นหน้าที่หลักคือ recon การจะวิ่งเข้าไปยิงนั้นไม่ค่อยน่าทำสักเท่าไหร่หากเป้าหมายไม่สำคัญอะไรมากสรุปคือ LRS นั้นใช้ในการยิงเฉยๆ เคลื่อนที่ให้น้อย เพื่อให้พวกเขาส่งข้อมูลการเคลื่อนไหวของศัตรูจะดีที่สุด ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะกับข้อมูล LRS นะฮะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะรักก็ได้ก่อยเด้อบาย